ที่นี่ก็คือลพบุรีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถ้าจะมาตรงนี้เนี่ยให้ปักหมุดมาที่หาดเล็บยาวนะคะ
วิวสวยมาก
แล้วก็มาที่เนี่ยเหมือนดาวได้มาถึงทะเลเลยค่ะทุกคน ลมพัดมาเย็นๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมจิกค่ะ และนี่ก็คือดาวเองค่ะ
คลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะลพบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มีที่ขายของมีเสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่มีแพะมีแกะนะคะ ที่เขาเอามาแบบกินหญ้าตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปปิกนิกกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะคะทุกคน นี่บรรยากาศแบบดีมาก เห็นไหมคะ
ใครที่ตั้งใจมาที่สันเขื่อนหรือว่ามาเล่นกับน้องแพะน้องวัวนะคะ ก็คือจะต้องปักหมุดมาที่หาดเล็บยาวค่ะ ตอนแรกดาวเองก็ไปผิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูน้องแพะน้องแกะใกล้ๆนะคะ วิวสวยมาก ทุกคนดูนะเมจิกกำลังวิ่งมาเมมานี่เร็ว นี่ตัวแรกที่เราเจอนะคะ โคตรสวยเลย โอ้นี่แบบแกะมาเยอะมาก นี่นะคะ
ไม่พอ
นี่นะคะ กล้อง
น้องหิวข้าวแหละมึง
เอานี่คือพ่อนะคะ แล้วก็แม่ กับฝูงแพะนะคะ น้องเยอะมาก ดูดิดูดิดูดิดูมันกินดิ น่ารักมาก น นี่มี รถไอติมมาตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกันร้อนมาก ร้อนมาก ดูดิเมจิกร้อนมากเนี่ย เมจิกไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาที่ร่มๆอยู่แหละมันร้อน นี่น้องแกะ จะกินโค้ก
แพะ แกะ
Okay.
อุ้ยมากินน้ำตรงนี้แล้ว มากินประจำเหรอคะ อ๋อ มากินประจำน้องมากินประจำเก่งทำอะไร เฮ้ยป้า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 ไหนมาดูดิ ไหนไหนไหนกุ้งอยู่ไหน ว้าวดีกุ้งจริงด้วย
เป็น ตัวเมียด้วยอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเป็นตัวเมีย
เนี่ยไข่
อ๋อมีไข่
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เก่งจังเลย นี่ค่ะทุกคนเหมือนเรากำลังอยู่ที่ทะเลกันเลยนะคะ จะบอกว่านี่เหมือนทะเลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทะเลน้ำจืดค่ะ ก็คือที่นี่คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เมื่อก่อนเป็นแม่น้ำป่าสักนี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่มีปัญหาน้ำท่วมบ่อยนะคะ เกิดขึ้นทุกปี ก็เลยมีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยการทำเป็นเขื่อนนะคะ นี่ไม่จิกมาถึงนี่แล้ว
ตอนที่ดาวมาถึงนะคะ ประมาณ 4 โมงครึ่งจะ 5 โมงนะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยแดดแรงมาก ก็จะบอกว่าถ้าใครอยากมาทันน้องแพะนะคะ ก็คือจะต้องมาตอนประมาณไม่เกิน 5 โมงนะคะ ก็ถ้า 5 โมงไปน้องแพะก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เจอน้องนะ ซึ่งน้องอ่ะน่ารักมาก เล่นด้วยได้นะคะ แล้วก็ที่เขื่อนนะคะ ช่วงน้ำลดเนี่ยก็จะมีสะพานโผล่ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือสะพานจมน้ำนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสะพานที่มีอายุประมาณ 30 ปีนะคะ ก่อนที่จะสร้างเขื่อนค่ะ พอตกเย็นมานะคะ อากาศเย็นมาก เดินเล่นริมหาดเนี่ย เรียกว่าหาดหรือเปล่าวะ นั่นแหละ เดินเล่นริมหาดเนี่ย อากาศเย็นสบาย อากาศดีมากนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยมากค่ะ
นี่คือแบบลมแรงมาก ไม่แน่ใจว่าถ่ายออกมาจะได้ยินเสียงชัดไหมนะคะ อย่างที่เราบอกต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เรามาปิกนิกกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันค่ะ แบบมาทำหมูย่างเนื้อย่างนะคะ แล้วก็ตำส้มตำกินกัน ตอนนี้นะคะลมแรงมากแล้วก็ ฝั่งนู้นฝนตกนะคะ ก็เลยคิดว่าจะ ไปต่อหรือว่าหยุดแค่นี้นะคะ ส้มตำเอยหมูย่างใดๆก็คือแบบเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ ทุกคนสรุปก็คือเรา ได้มากินข้าวหน้าเป็ดนะคะ จากที่ จะย่างเนื้อกินกัน แล้วก็ต้องซื้อเป็นกรอบไปกินที่โต๊ะด้วยนะคะ นี่นะคะข้าวเป็ดย่างบะหมี่เป็ดย่าง